True Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pacharaphat Termtemsub ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ True Sphere Leadership Club วันนี้จะขออนุญาต Live Demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำ True Black True Black Family ให้เห็นภาพ รอบ Live Demo ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ True Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันสเฟียเมย์ยินดีให้บริการค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสเฟียเมย์มีข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับ True Black Family อยากจะแนะนำคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายให้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น เรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ สิทธิพิเศษแรกเลยค่ะที่ลูกค้า True Black จะได้รับนะคะ คือบริการผู้ช่วยส่วนตัวค่ะ หรือว่า Personal Assistant ค่ะ ที่มีการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำต่างๆ หรือว่าการสอบถามข้อมูลที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมค่ะ เพียงแค่กดโทรไปที่เบอร์ หนึ่งสองสามหก จะมี call center ที่ได้รับการอบรมดูแลคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายกันอย่างดีเลยนะคะ ถัดมาค่ะคือบริการ First Class Co-working Space นะคะ ที่เรารู้จักกันในนาม True Sphere ค่ะ True Sphere นะคะ มีให้บริการทั้งกรุงเทพปริมณฑลและสาขาต่างจังหวัดค่ะ สามารถเลือกเข้าไปได้รับการบริการได้เลยนะคะ หนึ่งใบ Black Card นะคะ จะได้รับ Welcome Set ฟรี หนึ่ง เซตค่ะ สามารถเลือกเครื่องดื่มที่ชอบกันได้เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ สิทธิพิเศษที่สเฟียเมย์ต้องการพูดถึงก็คือ True Black Family นั่นเองค่ะ True Black Family นะคะ มีการมีเปิดโอกาสพิเศษนะคะ ให้เชิญคนที่คุณรักหรือว่าคนในครอบครัวค่ะ เข้ามาเป็นลูกค้า True Black ด้วยกันค่ะ เพียงแค่ย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือว่าเปิดเบอร์ใหม่กับ True Move H ของเราค่ะ หรือจะเป็นการย้ายจากรายเดือนเป็นเติมเงินก็สามารถทำได้ค่ะ เพียงแค่มีการใช้งานเริ่มต้นนะคะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หรือว่าจะเป็นการซื้อเครื่องนะคะ จาก iPhone สิบสาม Series ค่ะ หรือว่าจะเป็น Samsung เอส ยี่สิบสอง Series ก็จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ต้องมีแพ็กเกจการใช้บริการ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป จำกัด หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ สเฟเมขอแนะนำต่อกันเลยค่ะ วิธีการรับสิทธิ์นะคะ ลงทะเบียนลูกค้า True Black ค่ะ หลังจากเปิดบริการใหม่ค่ะ เพียงเติมเงินเป็นรายเดือน หรือย้ายค่ายมาใช้ True Move H รายเดือนที่เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งสิทธิ์ภายใน สี่สิบห้า วันหลังทำการสำเร็จค่ะ หรือว่าการซื้อเครื่อง ห้าจี นะคะ iPhone สิบสาม หรือ Samsung Galaxy เอ่อ ขออภัยค่ะ หรือว่า Samsung เอส ยี่สิบสอง Series พร้อมแพ็กเกจที่เริ่มต้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งสิทธิ์หลังจากการทำรายการสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ลงทะเบียนมอบสิทธิ์นะคะ เพียงแค่กดที่ดอกจันห้าห้าเก้า เบอร์ True Move H รายเดือน และกดสี่เหลี่ยมกดและกดโทรออก เบอร์ True Move H ที่ถูกเชิญนะคะ จะได้รับสิทธิ์ True Black Card ภายใน เจ็ด วันค่ะ เห็นไหมคะว่าสิทธิพิเศษนี้นะคะ ได้รับง่ายๆ แล้วก็วิธีการทำก็ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ลูกค้า True Red Card ก็สามารถอัปเกรดเป็นลูกค้า True Black Card วิธีทำก็ทำได้ง่ายเช่นเดียวกัน คล้ายคลึงกันเลยค่ะ เรามาชมต่อกันเลยนะคะ ลูกค้า True Red ต้องการอัปเกรดเป็น True Black ค่ะ เพียงแค่เปิดบริการใหม่ เปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือน หรือย้ายค่ายมาใช้ True Move H รายเดือนนะคะ เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งสิทธิ์ภายใน สี่สิบห้า วันเช่นกันค่ะ หรือว่าซื้อเครื่อง ห้าจี iPhone สิบสาม หรือ Samsung เอส ยี่สิบสอง Series พร้อมแพ็กเกจที่เริ่มต้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเบอร์ที่ทำรายการสำเร็จนะคะ จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งสิทธิ์และอัปเกรดเป็น True Black ภายใน เจ็ด วัน สามารถตรวจสอบสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ ในแอป True ไอ ดี บนมือถือของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายกันได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สิทธิพิเศษต่างๆที่ทาง True มอบให้นะคะ มีมากมายและก็สามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สเฟียเมย์และสเฟียท่านอื่นได้ที่ True Sphere ทุกๆสาขา รวมถึง True Sphere Leadership Club แห่งนี้ค่ะ วันนี้สเฟียเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน ช่วงโควิดยังระบาดแบบนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพและคนในครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ